ช่วงที่2ครับกับรายการหยุุดโกงชาติร่วมต้านคอรัปชั่นนะครับเรายังคุยกันในประเด็นเตาเผาขยะที่หนองแขมนะครับที่เราได้ไปร้องเรียนที่กรรมาธิการนะครับกิจการองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับและติดตามงบประมาณวุฒิสภานะครับเมื่อช่วงแรกนะครับท่านจิตติพจน์
ครับผม
วิริยะโรจน์นะครับท่านประธานกรรมาธิการท่านก็
ได้เข้าสายกับเรา
ให้สัมภาษณ์เข้าสายกับเรานะครับ
ครับผม
แล้วช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการคุยเรื่องเทคโนโลยีนะครับจากเอกสารที่ทางกทมเนี่ยได้มาชี้แจงนะครับกับกรรมาธิการนะครับก็ส่งไฟล์มาทั้งหมด 444 หน้า ถือว่าเป็นเลขมงคลนะฮะแทงหวยได้เลยครับอาจารย์รจนศักดิ์วันนี้
เอาไม่ใช่ 445 หน้าหรือ
445 หน้าครับครับ
เมื่อกี้เรา444 หน้า
อ๋อเหรอ 445 หน้าครับแหมพลาดนิดหน่อยผมใบ้หวยให้อาจารย์นะฮะ
ตองสี่เลยแล้วเนี่ย
ครับเราต่อกันเลยไหมครับเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ
ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่ง ในส่วนมลพิษกากของแข็งท่านผู้ชมทางบ้านครับส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนเหลือจากการเผาไหม้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีในส่วนที่การเผาไหม้แล้วจะเป็นขี้เถ้า
ครับ
ซึ่งในส่วนขี้เถ้าเราจะเห็นว่าจะมี2ตัวคือขี้เถ้าหนักกับขี้เถ้าเบา
ครับ
นะครับในส่วนนี้เราจะเห็นว่า
เหม็นไหมอาจารย์
ขี้เถ้า ขึ้นชื่อว่าขยะเนี่ยมันก็เหม็นอยู่แล้วคุณไชยนิรันดร์
ครับ
นะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยจับนะครับก็คือเช่นไซโคลนเครื่องกรองด้วยเส้นใยถักนะครับเครื่องดักด้วยไฟฟ้าสถิตไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวกำจัดในเรื่องของ มลพิษกากของแข็ง
ครับ
เขาบอกว่าในข้อมูลนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเราจะเห็นว่าในข้อมูลนั้น ส่วนใหญ่แล้วขี้เถ้านะครับจะเป็นในลักษณะของเศษอิฐ หินปูน
ขี้เถ้านี่มีทั้งหมด2แบบมีขี้เถ้าหนักแล้วก็ขี้เถ้าเบา
คอนกรีต เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะใช่ไหมก็นู้นตรงนี้มันก็ดูว่า
นะครับ แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังพูดถึงนี่คือขี้เถ้าหนัก
ส่วนใหญ่นะที่มาจากเศษอิฐหินปูนคอนกรีตและโลหะต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันก็อยู่ที่ว่าการนำมาคัดแยก
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าคุณไชยนิรันดร์นะขยะจริงๆแล้วทุกวันนี้เวลาเขาเก็บเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีการแยกในส่วนของการกำจัด
ครับ
ถูกไหมฮะแยกในชิ้นส่วนไป
ถูกครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเผาได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่แต่ในส่วนนี้คุณไชยนิรันดร์เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของอุณหภูมิ
ครับ ครับ
ที่จะนำมาใช้ว่า มันใช้ได้มากน้อยเพียงใดซึ่งในตรงนี้เราจะมีบทสรุปของมันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
แล้วขี้เถ้าเบาล่ะครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ขี้เถ้าเบาเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากองค์ประกอบของมูลฝอยส่วนที่ระเหยขึ้นไปจากขยะมูลฝอยอย่างรวดเร็วและลอยออกไปจากห้องเผาไหม้กับก๊าซไอเสียและถูกจับด้วยอุปกรณ์นะครับในการควบคุมเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูต่อไปในเรื่องของมลพิษที่เป็นของแข็งแล้วก็มามีมลพิษของน้ำในข้อมูลเนี่ยครับท่านผู้ชมทางบ้านเราเห็นว่าในหน้าที่122นะครับขยับขึ้นไปนิดนึงก็คือมลพิษทางน้ำเนี่ยนะครับคุณไชยนิรันดร์
ครับ
ก็บอกใช้เทคโนโลยีเตาเผามูลฝอยมี2ส่วน ส่วนแรกมาจากน้ำเสียที่อยู่ก้นหลุมเก็บมูลฝอย นะครับน้ำเขาเรียกว่าน้ำชะมูลฝอย นะครับเขาบอกว่าโดยทั่วไป น้ำเสียนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือน้ำที่เกิดจากหลุมเก็บมูลฝอยค่อนข้างที่มีความ สกปรกสูงมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ยากต่อในการบำบัดให้มีคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โดยต้องใช้วิธีการหรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการบำบัดนะครับในเรื่องของ ในการบำบัดน้ำเขาถึงบอกว่าในส่วนของการบำบัดน้ำนั้นในหน้าที่123นั้นท่านผู้ชมทางบ้านเราเห็นข้อมูลเนี่ยคุณไชยนิรันดร์ครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน2กระบวนการ
ครับ ครับ
ก็คือการบำบัดน้ำเสียในขั้นต้น
ครับ
กับการบำบัดน้ำเสียในขั้นที่ 2นะครับในขั้นต้นนั้นนะครับ
ครับ
โดยการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดจากระบบบำบัดขั้นต้นนี้นะครับก็คือเขาบอกต้องวิธีการคือทำการบำบัดต่อในระบบแบบขั้นที่2การบำบัดขั้นต้นจะประกอบไปด้วย การบำบัดทางกายภาพเช่น การดักเอาเศษมูลฝอยออกจากน้ำเสียโดยใช้ตะแกรงขนาดต่างๆ การบำบัดทางเคมี หรือการบำบัดทางชีวภาพแบบไร้อากาศ เพื่อทำการลดความสกปรกในส่วนนี้คุณใช้อธิบายเพิ่มเติมที่ว่าเคยไปดูที่ไหนมาก่อนนะ เช่นบางครั้งบอกอาจจะใช้เรื่องของการกรองไร้อากาศ
คืออย่างนี้ฮะที่ผมเคยดูเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็คือในสมัยที่เป็นกรรมาธิการนะครับ
ครับผม
ก็มีที่ ญี่ปุ่นฮะเขานำเทคโนโลยีนะครับมาเสนอที่เมืองไทยนะครับตอนนั้นเขาก็นำเสนอแก้ปัญหา
ครับ ครับผมครับ
น้ำเสียนะครับที่อยู่หน้าแฟลตของที่ท่าเรือสัตหีบ
ครับผม
นะครับตรงนั้นก็จะเป็นย่านชุมชนแล้วก็ด้านหลังจะเป็นโรงเรียนนะครับตรงนี้บ่อน้ำเนี่ยก็คือไหลออกมาจากแฟลตแล้วก็น้ำเหม็นมาก
ครับผม ครับผม
นะครับเขาก็นำเทคโนโลยีก็คือเครื่องโอโซน
ครับ
นะครับ เป็นเครื่องโอโซนที่ใช้ระบบลมเนี่ยผลักดัน
เติมอากาศลงในน้ำ
ครับเติมอากาศลงในน้ำก็คือใช้ลมเนี่ยดันลงไปในส่วนที่ลึกนะครับของน้ำนะครับ
ครับผม
ก็พบเลยครับว่า ตะกอนเนี่ยมีการตกตะกอนนะครับน้ำจากขุ่นๆเนี่ยก็กลายเป็นน้ำใสนะครับแล้วก็น้ำที่มีกลิ่นนะครับก็จะหายนะครับ โอโซนเนี่ยผมเคยทดลองถึงขนาดนี้เลยนะครับจันโรจน์นะฮะก็คือนำมาทดสอบกับสุรา
ครับ
แอลกอฮอล์นะครับ จากสุราเนี่ยสีออกครีมครีมนะครับ พอเรา ใช้เครื่องนี้ยิงเข้าไปนะครับในเหล้าเนี่ย
ครับ
นะครับจากสีครีมเนี่ยมันจะอ่อนอ่อนจากสีชาๆเนี่ยมันจะอ่อนเป็นน้ำใสๆนะครับตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากแต่เนื่องจากมีการเปลี่ยนรัฐบาลก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้โครงการนี้ยกเลิกไป
เปลี่ยนไป ครับ
นะครับซึ่งไม่ได้เดินต่อ <coughs> นะครับแล้วการบำบัดน้ำเสียขั้นที่2นะครับอาจารย์โรจนศักดิ์
ก็เนี่ยฮะอย่างตรงเราจะเห็นว่าตะกี้นี่พูดในหลักขั้นเบื้อง
ครับ
ระดับขั้นที่1 ทีนี้ในระดับบำบัดขั้นที่2เนี่ยนะครับมันจะมีระบบ
ครับ
MBR
ครับในหน้า 123
นะครับ ในหน้า 123นี่คือ MBR เนี่ยคือ Membrane Bioreactor เขาบอกว่าในส่วนนี้ สำหรับการบำบัดน้ำเสียตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นระดับค่อนข้างที่จะเป็นงานหนักนะครับเพราะว่าเขาบอกระบบนี้นะครับจะมีการเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ภายในถังเติมอากาศ
ครับ
โดยเชื้อจุลินทรีย์จะทำหน้าที่ย่อยสลายความสกปรก ในน้ำเสียและจะทำการแยกเชื้อจุลินทรีย์ออกจากน้ำบำบัดที่ นะครับบำบัดแล้วโดยถังตะกอน
ครับ
ปกติจะเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นประมาณที่ 3,000 ถึง 6,000 มิลลิกรัม
ต่อลิตร
นะครับต่อลิตรซึ่งถ้าหากทำการเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นดังกล่าว
ครับ
เพื่อกำจัดความสกปรกที่มีอยู่สูงมาก ในน้ำเสียจะเป็นน้ำชะขยะเป็นส่วนใหญ่ จะต้องใช้ถังเติมอากาศขนาดใหญ่มากและใช้พลังงานในการเติมอากาศสูงมากเช่นกันตรงนี้ก็ที่จะมีเรื่องของ
ครับ จริงๆเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยฮะก็เมืองไทยก็มีการใช้งานอยู่นะครับที่สมุทรปราการนะครับแถววัดด่าน
ครับผม ครับผม
นะครับตรงนั้นมีอยู่2เตาไม่ใช่มีอยู่2บ่อนะครับที่บำบัดน้ำเสียตรงนี้นะครับพอดีตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเป็นที่ปรึกษาสสสมุทรปราการอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ได้ดูโครงการแล้วก็ดูเทคโนโลยีตรงนี้ถามว่าการเติมจุลินทรีย์ไปในน้ำนะครับแล้วให้ตกตะกอนนะครับแล้วก็บำบัด ถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ค่าใช้จ่ายสำคัญนะครับที่คลองด่านนะครับโทษนะไม่ใช่คลองด่านวัดด่านสำโรงนะครับก็ตอนนั้นก็มีปัญหาครับว่าทางอบต.ก็บอกว่าไอ้ก่อสร้างเนี่ยใช้เงินไม่กี่ร้อยล้านนะครับแต่งบประมาณที่จะ maintenance รายเดือนนะครับค่าไฟรายเดือนในการเปิดเครื่องบำบัดน้ำแล้วก็เติมจุลินทรีย์ตรงนี้ มันต้นทุนมันสูงฮะเดือนหนึ่งเป็นแสนนะครับตรงนี้ไม่มีงบประมาณเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็ต้องดูครับว่าอันไหนที่จะคุ้มกว่ากันระหว่างใช้เทคโนโลยีกับใช้จุลินทรีย์
ใช่ใช่ ทีนี้มันอย่างนี้ฮะในเทคโนโลยีระดับบำบัดน้ำเสียขั้นที่2ท่านผู้ชมทางบ้านขอดูจากภาพในหน้าที่ 126ในงานวิจัยเนี่ยเขาให้เปรียบ
ครับ ครับ เอาในตารางเลยนะครับ 126
ใน เขาเปรียบเทียบเลยนะเขาให้นำเสนอ2วิธีนะ
ครับ
โดยใช้ บำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศชนิดตะกอนแร่งนะครับหรือในภาพเนี่ยจะมีในภาพที่ขึ้นในหน้า126นะเปรียบเทียบเลยนะว่าถ้าใช้ตะกอนแร่งเนี่ยนะครับเร่งเนี่ยก็คือ AS ตัวย่อ
ครับ
แต่ถ้าใช้ระบบในเรื่องของบำบัดน้ำเสียคือ MBR เนี่ยนะครับก็คือในตัวเนี้ยมันจะมีข้อเปรียบเทียบที่แตกต่างกันเห็นไหมอันนี้ในวิธีที่2เนี่ยเขาใช้2วิธีนะว่าคุณจะเอาแบบใช้ตะกอน
ครับ
ร่อนหรือเปล่าหรือจะใช้ระบบ MBR เขาบอกว่าถ้าเรามามองกันในรายละเอียดเนี่ยในลักษณะของการนำไปใช้งานดีกว่า การรับภาระ COD ถ้าเป็น AS เนี่ยไม่สามารถรับอัตราภาระสูงได้แต่ถ้าเราใช้ระบบ MBR นั้นสามารถรับภาระสูงๆและได้รับทุกสภาพน้ำเสียด้วย ส่วนในเรื่องของการแยกตะกอนถ้าเป็นระบบของ AS จากภาพนะครับท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นว่าอาจจะมีตะกอนปะปนมากับน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วคือค่อนข้างที่ไม่บริสุทธิ์พอสมควรถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นระบบ MBR ระบบกรองสามารถแยกตะกอนออกจากน้ำเสียได้ 100% เลยนะ
ครับ
ในขณะเดียวกันอายุตะกอนครับ AS นั้นก็บอกอายุตะกอนต่ำกว่าในขณะที่ MBR นั้นอายุตะกอนสูงกว่า นี่เราก็มาดูว่าในความสามารถในการปรับระบบคุณไชยนิรันดร์ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านระบบ AS นั้นไม่สามารถปรับให้เหมาะสมกับน้ำที่ไหลเข้ามาได้
ครับ
ในขณะที่ MBR นั้นปรับระบบให้เหมาะสมกับระดับน้ำหรือการกระเพื่อมของน้ำไหลได้ทุกสภาพนะครับมีความยืดหยุ่นนะพูดง่ายๆนะครับในขณะเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของระบบ
ครับ
AS ค่อนข้างที่ ไม่คงที่
ครับมีประสิทธิภาพที่ไม่คงที่นะครับส่วน
นะครับ มันมีการยืดหยุ่น flexible ได้
ครับ
นะครับในขณะที่ MBR นั้นค่อนข้างที่จะ คงที่เลยนะครับแล้วเราก็มาดูในพื้นที่ที่ใช้ในสมัครในการระบบบำบัดเขาบอกว่า AS นั้นค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่มากในขณะที่ MBR นั้นไม่ต้องปรับพื้นที่และใช้พื้นที่น้อย
ครับ
สุดท้ายสิ่งที่เป็นเรื่อง เกี่ยวขยะที่คุณไชยนิรันดร์ถามผมกลิ่นมันขยะมันเหม็นไหม
กลิ่น ครับ
นะฮะกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่า AS อาจจะมีกลิ่นรบกวนภายนอกในขณะที่ MBR ไม่มีกลิ่นรบกวนเลยนี่คือ
MBR เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีนะครับ
ใช่
เป็นเทคโนโลยีที่ ใช้อยู่ในโรงนะครับในโรงงานนะครับก็คือเป็นก็เรียกโรงปิดนะครับจะมีภาพตัวอย่างอยู่ที่หน้า124 นะครับหน้า124ตรงนี้
ครับ ครับ ใช่ ครับ
จริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์รณศักดิ์ระบบ AS เนี่ยผมเคยไปศึกษาดูงานทีตอนที่ผมอยู่ในกรรมาธิการรู้สึกจะเป็นสาธารณสุขหรือวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่นะครับเป็นโรงงานเผาขยะของจังหวัดภูเก็ตเขาคุยเลยนะครับของเขาเป็นแห่งแรก
อืม
นะครับแล้วก็ระหว่างที่เผาแล้วก็มีน้ำที่เดนออกมานะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยก็มาอยู่ในระบบถังบำบัดแบบเปิดนะครับ
ครับ
ก็เป็นระบบ AS นะครับตรงนี้ต้องยอมรับว่ากลิ่นมันเยอะนะครับ
ก็นี่แหละคือมันทำให้ ปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อม
ครับ ครับ
คือคนละแวกใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยจะรับไม่ได้นะ
ครับ
คุณไชยนิรันดร์อันนี้ก็พูดนิดหนึ่งเหมือนกับคุณไชยนิรันดร์เคยไปไหมฮะแถวไอ้พวก โรงฟอกหนัง
ครับก็คือแถวสมุทรปราการ
แถวสมุทรปราการ ใช่
นะครับวันนั้นผมไปล่องเรือดูนะครับที่คลองด่านนะครับตอนนั้นทำเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านอยู่
ครับผม อืม ครับ
ผมไปล่องเรือดูนะครับ แค นั่งเรือผ่าน
ก็จะเป็นสลบอยู่แล้ว
กลิ่นก็จะเหม็นอยู่แล้ว
ใช่มันมีผลมากนะครับ
นะครับ ครับ
นี่เรามาดูต่อไปมลพิษกลิ่น
ครับ
ในมลพิษกลิ่นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ากลิ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีระบบการเผาหรือการกำจัดกลิ่นเนี่ย
อันนี้ยังอยู่ที่หน้า 126 นะครับในช่วงล่าง
ใน 126 เขาบอกว่าในระบบเตาเผาเนี่ยครับเขาจะมีติดตั้งพัดลมดูดอากาศบริเวณด้านบนของหลุมเก็บข้อมูลเพื่อดูดกลิ่นต่างๆให้ไหลไปพร้อมอากาศและป้อนเข้าห้องเผาไหม้เพื่อใช้เป็นอากาศสำหรับการเผาไหม้ของขยะมูลฝอย
ครับ
ในส่วนที่ใช้ในอะไรฮะ อ่อนนุช
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ต้องลงไปดูว่า มันใช้ได้จริงหรือไม่อันนี้เป็นงานวิจัย นะครับที่ จ้างนะครับเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ผมก็คงพูดเหมือนเดิมนะฮะผมมั่นใจว่าการศึกษาวิจัยหรือเทคโนโลยีเนี่ย
นะครับ ครับ
มันก้าวหน้านะครับ ขอย้อนกลับมานิดนึงอาจารย์โรจนศักดิ์เอาแค่ผมยกตัวอย่างนะครับมลพิษกากของแข็งเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับตะกี้อาจารย์บอกว่ามี ขี้เถ้าหนักกับที่ขี้เถ้าเบา
ครับ
จริงๆแถวปัจจุบันเนี่ยนะฮะยังมีเทคโนโลยีใหม่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่ใช้ความร้อนอุณหภูมิสูงเพื่อหลอมขี้เถ้าเบานี่ให้กลายเป็นผลึกแก้วนะครับแล้วก็ทำให้โลหะหนักหลอมละลายเป็นเนื้อชิ้นเดียวกับผลึกแก้วและหมดความเป็นพิษด้วยอันนี้ก็ยังเป็นเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่ใช้กันอยู่ในสากลนะครับตรงนี้นะครับอาจารย์โรจนศักดิ์ ผมพูดมาตลอดเลยครับว่า โรงงานเนี่ย เกิดขึ้นผมไม่ว่านะครับแต่การควบคุมหรือการดูแลให้การกำจัดมลพิษต่างๆเนี่ย มันใช้ได้
100% หรือไม่
100% แล้วก็มีการเปิดหรือมีการควบคุมในการดูแลตรงนี้จากหน่วยงานภาครัฐจริงหรือเปล่าตรงนี้อาจารย์มองยังไง
ซึ่งในส่วนนี้มันก็ต้องกลับมาดูกันคุณไชยนิรันดร์ท่านผู้ชมทางบ้านก็คือต้องมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายในการลงทุน
ครับ ครับ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนก็มีอยู่ในเอกสารหน้า127
เพราะ อะไรไหมเพราะว่ามันอย่างนี้ฮะก็อย่างที่คุณไชยนิรันดร์บอกว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนวณต้องพูดง่ายๆว่าตั้งสมมติฐานเลยว่า ในการทำงานอะไรก็ตามเมื่อมีการสร้างบ่อบำบัดน้ำขอโทษครับโรงกำจัดขยะขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมาดูในเรื่องของการดำเนินงานและการบำรุงรักษา
ครับ
ซึ่งในตัว budget เนี่ยเราก็บอกว่าค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานและบำรุงรักษานั้นจะต้องประกอบไปด้วยนะครับในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานคงที่
ครับ ขอ PowerPoint หน้า128นะครับ
ซึ่ งในส่วนนี้ในหน้า 128 ขออนุญาตเพิ่มนิดหนึ่งเพราะคือเรามาดูก่อนนะว่าในตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยังไงที่จะทำให้โรงงานนั้นกำจัดกลิ่นเนี่ยได้เต็ม 100% ก็ต้องมาดูว่าในส่วนหน้าที่
เอกสารหน้า 128 ครับ ครับ
128 นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
เราจะเห็นว่ามันจะมองในเรื่องของเงินเดือนกับค่าใช้จ่ายผู้ปฏิบัติเนี่ยอันนี้เป็น fixed cost ละ
อันนี้คือต้นทุนที่ใช้จ่ายปฏิบัติงานคงที่นะครับก็คือ Fixed Cost
คือยัง ไงคือเงินเดือนมันเป็น fixed cost ละ
ครับ
แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่เป็นผันแปรหรือตัวผันคำว่าผันแปรในตรงนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็คือมันมีการเปลี่ยนไปตามสภาพที่มันมีเกิดขึ้นก็คือเรื่อง ต้นทุนด้านสารเคมี
ครับ
นะครับที่ใช้กับระบบควบคุมพิษอากาศตรงนี้มันอยู่ที่ราคานะ
ครับ
ครับเพราะซึ่งมันมีการขึ้นลงในเรื่องของสารเคมีในแต่ละครั้งด้วย
ครับ
2ต้นทุนค่าไฟฟ้า ตรงนี้อยู่ที่ไหนไฟฟ้าขึ้นอยู่ที่ไหนน้ำมัน
ก็ขึ้นอยู่กับระบบการเดินระบบอย่าง
หรือไฟฟ้าอันนี้ใช้ไฟฟ้า
ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็เกิดจากต้นทุนค่าไฟฟ้านี่ก็คือการเดินระบบนะฮะอย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าเกิดเราเปิดระบบการ
ไฟฟ้า ใช่
จำกัดกลิ่นใช่ไหมฮะหรือกำจัดมลพิษเนี่ย
อืม ครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดเราเดินตลอดเนี่ย ไอ้ตรงนี้คือต้นทุนการเดินระบบที่แท้จริง
แล้วต้นต่อไปต้นทุนค่าน้ำและค่าใช้จ่ายในการควบคุมบำบัดน้ำเสีย
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นส่วนใหญ่เราจะเห็นนะพวกโรงงานที่มีบ่อน้ำเสียเนี่ย
ไม่ค่อยเปิด
ไม่ค่อยเปิด
นอกจากหน่วยงานไปตรวจสอบ
ถูกต้องใช่ไหมนี่
นะครับอันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยฮะ
อันนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มันมาได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือไม่และต้นทุนในการกำจัดขี้เถ้าที่เหลือจากการเผาไหม้ตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายสูงนะ
ครับ ครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายสูงครับเพราะว่าต้นทุนการกำจัดขี้เถ้าเนี่ยฮะที่เหลือจากการเผาไหม้เนี่ยก็คือการนำไปฝังกลบแล้วก็การนำไป
ใช่
อาจจะไปถม
เอาไปทำลายว่าจะบางอย่างบางที่เนี่ยอย่างนี้นะไปทำปุ๋ยได้นะคุณชัยรันเรื่องขี้เถ้าเนี่ย
เอาไปทำอะไร ครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้มันอย่างนี้ฮะมันยังมีต้นทุนอันหนึ่งก็คือการบำรุงรักษาหรือเรื่องของ
หน้า 129
หน้า129เขาบอกในการบำรุงรักษานะครับท่านผู้ชมบ้านถึงบอกว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรในเรื่องของ spare part เนี่ย
ครับ
เราต้องกลับมามองว่าในตัว spare part เวลามันเสียขึ้นมาเนี่ยไอ้ทางกทมเนี่ยเรามี spare part กับเครื่องนี้ขนาดไหน
ครับ
บริษัทที่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าระยะเวลามันทั้งหมดในสัญญาเนี่ยทั้งหมด20 ปี
ครับ
นะครับตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วก็ในเรื่องของ การบำรุงรักษาอาคารด้วย อย่าลืมนะครับว่า เรื่องนี้การบำรุงรักษาอาคารมันต้องมี
ครับ
เพราะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดคุณไชยนิรันดร์ครับ
ครับ
สิ่งที่มันจะได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากน้อยเพียงใดนั้นมันอยู่ที่ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานทั้งหมดว่าเราสามารถควบคุมได้หรือไม่
ครับ
นะครับ
อาจารย์โรจนศักดิ์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะนำเสนอใหม่นะครับในคราวหน้านะครับกับประเด็นแล้วก็เอกสารที่เราได้รับมานะครับว่า เป็นยังไงนะครับมันยังมีอีกประเด็นหลายๆประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอ
มันมีประเด็นหนึ่งคุณไชยนิรันดร์บอกไปเลย
ครับ ครับ
ทั้งหมดที่เราเสนอมาข้อกำหนดทั้งหมดเขาบอกว่าความร้อนใช้อยู่ที่ไหน
ครับ อันนี้คือข้อมูลหน้า135ครับขอนิดนึงนะครับ
เราพูดทั้งหมดนะฮะ
ครับเป็นข้อกำหนดนะครับของเทคโนโลยีเตาเผาขยะมูลฝอยนะครับก็คือความสามารถในการเผาทำลายมูลฝอย300ต่อตันนะครับจำนวน2ชุดชุดละ150ตันต่อวันนะครับจำนวนชั่วโมงทำงาน
ครับผม
7,500 ชั่วโมงต่อปีนะครับค่าความร้อนของขยะมูลฝอยสำหรับการออกแบบ
ครับ
1,000 ถึง 1,300 ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมนะครับ
นะฮะ
ความหนาแน่นของขยะมูลฝอย270กรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ค่าความชื้นของขยะมูลฝอยร้อยละ
50
52 ถึง 71 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ค่าความร้อนเนี่ยอยู่ที่850ถึง 1,000 องศาเซลเซียส
นี่แหละคือประเด็นปัญหา
800เนี่ยถึง850เนี่ยนะครับมันเป็นค่าความร้อนของน้ำมันเตา นะครับผมยืนยันเลยครับเพราะว่าผมเคยอยู่ในกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เคยไปดูเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นนำมาก็คือเอาน้ำผสมกับน้ำมันอย่างละ50 50แล้วก็70หรือ 30% นะครับความร้อนเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำมันเตาคือที่800กว่าถึง850เพราะฉะนั้นถ้า850ถึง 1,000 องศาเซลเซียสผมยังมีความมั่นใจว่ายังเผาไหม้บางส่วนไม่ได้
เผาไหม้ได้ไหม
นะครับ
นี่แหละมันเป็นข้อศึกษาที่เราได้ดูแล้วก็คงต้องฝากทางกทมไป
เดี๋ยวเราต้องศึกษาตรงนี้อีก
ใช่
ช่วงท้ายครับอาจารย์โรจนศักดิ์เวลาหมดจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดจะติดตามชมรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับสามารถติดต่อได้ในเฟซ
ดูที่หน้ารายการนะครับ
ครับ
Facebook ก็คือรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันกับที่เว็บไซต์ mrrochsak.com ครับคุณไชยนิรันดร์ครับผม
ครับหรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook ขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมก็ได้นะครับครับหรือไม่ก็
ครับ
SMS มาที่ 40894778889 นะครับพบกันใหม่ครับวันอังคารหน้านะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอประเด็นหลายๆประเด็นนะครับ
ใช่
ครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ครับวันนี้ค่อนข้างที่เครียดนิดหนึ่งนะครับ
ครับต้องกราบลาผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ